อยู่รัฐแคโรไลนาในประเทศไทยจังหวัดตาก อุ้ยเบ็ดจะตีหัวกูแล้วเนี่ย คุณต้องหัดเอาวิธีเอาตัวรอดในป่า แล้วถ้าเกิดคุณข้อเท้าพลิก คุณจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากสำหรับคุณเพราะคุณจะไม่สามารถหาทางออกจากที่นี่ได้เลย
มึงตัดแบบให้กูเข้าได้ด้วยนะเป็ดกูอยาก
ไปทางไหนเนี่ย
ตรงไป
ใช่เหรอ
เออนะแล้วก็ลอดนู่นมา
สิ่งที่เราต้องมีก็คือมีดหนึ่งอัน และไฟแช็กถ้าไม่มีไฟแช็กก็ต้องหาวิธีจุดไฟเอาเอง
เออได้ไปใจ
ไม่ได้เอามาโอ้ย
ฮะ
ไม่ได้เอามา และสิ่งที่อย่าลืมก็คือ
บอสหน้ากูเลือด
คุณห้ามข้อเท้าพลิก ฮะ
หน้ากูเลือดนะ
ไม่มี แล้วก็อุปกรณ์จับปลาคุณต้องหาแหล่งน้ำให้ดีใช่เหรอ
เออ มันตะกี้หนาวพอตะกี้หนาวมันเกี่ยวหน้ากูเลยแหละ
นี่ต้องมุดรูที่นี่ไปใช่ไหม
ลอกเป็นไร เออ
แล้วหัวกูเนี้ย แม่งมีหนามด้วย
มันมีเรื่อง
อ้า
ตัดให้ดิ
โอ้ย
ตัดให้เด็กหัวเข้าได้ บอส
เหี้ยอะไรเนี่ย ตัดไง
แต่ทางมันกว้างนะ เออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยบนเออนั่น เออนั่นแหละ
เข้าได้ยัง
เดินไปข้างหน้าก่อน
มีด้วย
มึงก็ไปก่อนเดี๋ยวกูจะไปไง
ฮะ
มึงไปดิ
ใจเย็นเลย มันค่อนข้างลำบากมากนะครับแต่คุณต้องทน
ขึ้นจากตาม
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้ผมต้องค้นหาแหล่งน้ำให้เจอเพื่อ หาอุปกรณ์ ในการอยู่รอด หรืออาหารนั่นเอง
ไป
ตรงไหนตอนเนี้ย
ทางซ้าย
ฮะ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เออขูดดูเลือดกูดิ
โดนเหี้ย
โดนหนามปัดนะ เลยหาย
เราก็ต้องหาแหล่งน้ำนะครับเพราะว่าน้ำนี่จะเป็นสิ่งที่จะนำเรามุ่งสู่ความเจริญได้ เราต้องมุ่งหาความศิวิไล
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่รู้ไหมนะ มึงบอกกูงั้นอะ ไม่รู้ว่ากูเจอรู้แห่งความสุขเลยเฮียเนี่ย ตอนนี้ผมรอดมาได้แล้ว มันลำบากมากเลยครับ ฮะ ก็มาดิ ฮะ
ไปทางนี้
ทำไมอ่ะ
ที่เรามา
ใช่อ่ะ
เออ มันเข้าไปมา
กูต้องกลับใช่ไหม ไปทางนี้ไม่ได้อะ
ไปก็ได้ ถ้าเบ็ดมันพับได้มันพับ
ทางไหนเนี่ย ไปแล้วไปทางไหน ตอนนี้เราก็โดน ต้นไม้รอบล้อมอยู่ เราทำเพื่อเปิดทาง แล้วหนามพวกนี้เป็นหนามชนิด ถ้าเกิดคนโดนแล้วจะติดพิษได้นะ เฮียอะไรวะเนี่ยลุยเลยเฮีย โอ้ย คุณไบรท์มาทางนี้ครับผมมาทางนี้ครับ คุณว่าเราจะไปทางไหนต่อครับ เพื่อหาแหล่งน้ำ
ตรงไปแล้วฮะ
เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ พยายามให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
เฮ้ย
เราก็ต้องไปทางนู้นและนี่คือสะพานที่เราจะข้ามไปครับ เฮียละ ลอง
ทำไป
ข้ามพ่อมึงอะตาย
ไม่หัก เชื่อกูดิ เห็นไหมแข็งแรง
แล้วก็หักอะ
หักก็ตาย
ต้องข้ามไหม
ตาม
เราก็มีโอกาสแค่50-50กูตายเพราะวันเนี้ยเนี่ย
มึงก็เหยียบให้ทั่วถึงดิแต่เหยียบคนเดียวแล้วทำไมกระเป๋ามึงเปิดกันนะ
มึงเปิด
กูไม่เปิด
ไปกูต้องไปไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะหัก กูกลับทางเดิมเลยปะ
เดี๋ยวให้กูปิดเป๋าก่อน
หนีก่อนจะกลับทางเดิม
กระเป๋า
เราก็ต้อง ข้ามไปครับ
เราบอกเราต้องจับโทรศัพท์ด้วยล่ะ บอกแล้วโทรศัพท์อ่ะ
มาครับส่งกล้องให้ผม
<laughs> จะไปส่งยังไงอ่ะ รอกูมีตังค์ก่อนกูจะล่อหมวกติดกล้องมาหาย นี่มันจะแทงกู ไปเก็บก่อน
ครับ
ไปไหนอ่ะ ไปไหนกันเดียว
ลงมาเหอะเฮีย จับเกียร์นู้นเนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่ๆน่ะ ธรรมชาตินี่เป็นมิตรกับเราจริงๆ
มา ไปต่อ เดี๋ยวก็
โอ้ <laughs> ล้มไอ้สัตว์ ตอนนี้เราขึ้นมาเนินนะครับ ไอ้เหี้ยทรายเข้าตีนกูเต็มแล้วเนี่ย
เร็วๆเนินอะไรที่ดี
ไปเลยเงี้ย ต้องไปไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยจิ้มหน้ากูเลย
เหมือนกูลอง เป็นรายการ
นี่ยาหนามนี่ก็จิ้มแล้วคาเลยนะ โอ้ยลุย ลุย ไม่ฝันแล้วกูลุย
กูเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์ เหี้ยเลย ต้นไม้แดกกูแล้วเหี้ย เอา
กูต้องลุยด้วยนะ
เออ มานี่มา
เออแม่งไม่ตัดทางนี้แต่เลย
กูไม่เห็น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มา อุ๊ย
โอ้ย ไอ้ขายเขาทำเสือ โอ้ หาที่จับไม่ได้เลย
นี่คือต้นที่ผมบอกนะครับ หนามมันแหลมคมของมัน เป็นคนโดนนี่คนน่าจะติดพิษได้ครับ ไปไหนต่อวะเนี่ย
ทางลงมึงเห็นไหมนะ
ลงไปเลยไง
เออ โอ้ย
เอ้าตอนนี้เราก็เจอแหล่งน้ำแล้วนะครับ หลังจากเดินมาประมาณราวๆเกือบครึ่งวัน แหล่งน้ำอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ
เหี้ยพูดของจริง ผมบอกแล้วอ้าว บอกแล้วว่าประมาณ แค่1 กิโลเอง
ตอนนี้เป็นทางลาดชันครับ ผมจะทำการสไลด์ลงไป และอย่างหนึ่งที่คุณต้องระวังนะครับ ระวังแมงป่องด้วยนะครับ เพราะคุณอาจจะตกใจได้ โอ้ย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 หนาม โอ้ย
ไปเรียนรอดอใหม่มั้งไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราเจอแหล่งน้ำแล้วนะครับ ดีไม่ไปตรงนั้น
ดี ถ้าไม่ดีกูก็ไม่เอาละไอ้เหี้ยบอลนะ
กว่าเราจะลุยเข้ามาได้ครับ
โอ้ อยู่ตรงนี้อะไรตรงนี้เนี่ย
ครับแล้วเราก็ต้องหาที่พักกันแล้วนะครับ
ตามที่พักเลยบอส
ตอนนี้เราเป็นช่วงใกล้ใกล้จะเย็นแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะธรรมชาติเป็นมิตรกับเราครับ ตอนนี้กูร้อน
มิดที่รอกูเลือดเลยหาย
เอาละครับเราก็ไปเจอกัน part 2ครับ
ไอ้กูเหนื่อย